พี่น่าจะได้ติดตามกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนชุดรอบพิเศษเนาะนะครับสำหรับรอบปกติแล้วก็ VIP วันนี้เดี๋ยวผมคัดในส่วนของชุดเลขชอบนะครับนะที่เป็นในส่วนของ ชุดแนวทางที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น คู่ที่มีโอกาสมาค่อนข้างสูงสำหรับในส่วนของ part วันนี้นะครับลองเอาไปลุ้นกันดูว่าจะปังหรือเปล่านะครับผมอ่ะ2 นาทีนะครับผมเดี๋ยวผมปล่อยให้พร้อมกันทีเดียวแล้วกันเนาะนะครับ ใครทันคือทันนะพี่ๆนะครับเดี๋ยวให้แคปในส่วนของชุดเลขชอบเหมือนเดิมนะครับพี่ๆในส่วนของหน้าไลฟ์สดเนี่ยนะครับสำหรับในส่วนของชุดที่ผมจะให้พี่ๆแคปพร้อมกันเนี่ยนะครับอันนี้คือในส่วนของชุดแนวทางสำหรับรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับเน้นและย้ำว่านะครับในส่วนของชุดแนวทางฉบับเดียวนี้สามารถใช้ตามได้2สถานีเลยก็คือในส่วนของรอบปกติแล้วก็ VIP เนาะผมจะเน้นนะครับแล้วก็โฟกัสในส่วนของรอบปกติเป็นหลักนะครับก็ถ้าหากว่าเอาไปลุ้นในส่วนรอบปกติแล้วนะครับถ้าหากว่าวันนี้นะครับผมมันปังมันแตกนะครับในส่วนของรอบ VIP ก็อาจจะติดเอาไว้ลุ้นมาเบากันต่อก็ได้เผื่อจะมาเด้งๆนะครับแต่ถ้าสมมุติเอาวันนี้เนี่ยในส่วนของรอบปกติเนี่ยนะครับมันพลาดไปนะครับผมมันไม่แตกมันไม่ปังในส่วน part วันนี้ก็อยากจะเน้นและย้ำกับพี่ๆว่าอย่าลืมเอาไปตามกันต่อในส่วนรอบ VIP นิดนึงก็ได้นะครับนะเพราะว่าส่วนมากเวลามันหลุดจากรอบปกติเนี่ยนะครับมันจะไหลไปเข้าในส่วนรอบ VIP แทนนะครับวันนี้จะปังไหมก็เดี๋ยวลองลุ้นกันสำหรับในส่วนของชุดแนวทางที่ผมจะให้แคปเนี่ยนะครับผมคัดมาให้นะครับผมอีกทีนึงจากในส่วนของใบฉบับเต็มหรือว่าในส่วนของใบแดงเนาะนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสนะครับนะที่จะจับถูกตัวแล้วก็จับผิดตัวเนี่ยนะครับมีแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เอาความชัวร์นะครับตามในส่วนของใบแดงเนี่ยนะครับผมความชัวร์จะชัวร์กว่า นะครับตามใบแดงเนี่ยโอกาสจะชัวร์กว่านะครับนะแต่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้ในส่วนของชุดเน้นอยากจะได้ในส่วนของชุดเลขชอบหรือว่าอยากจะได้ในส่วนของชุดแนวทางตัวเลขที่ไม่เยอะจนเกินไปเอาไปลุ้นกันเนี่ยนะครับผมวันนี้เนี่ยสำหรับสายวัดดวงเนี่ยนะครับก็ลองลุ้นกันดูว่าในส่วนของชุดเน้นชุดเลขชอบวันนี้ที่ผมคัดเน้นมาให้เนี่ยนะครับจะปังหรือเปล่า นะครับผมสำหรับรอบปกติแล้วก็ VIP วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ๆแคปพร้อมกัน นะครับ นับ1ครับนับ2ครับนับ3ครับนะครับผมเฮงๆปังๆขอให้พี่ๆท่านโชคดีต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสในค่ำคืนนี้ด้วยละกันนะครับผมเฮงๆปังๆนะ โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะพี่ๆก็ขอให้พี่ๆท่านเฮงปังๆเนาะในส่วนของ part เย็นวันนี้นะครับผม Merry Christmas นะครับพี่ๆทุกท่านด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของขวัญชิ้นใดหรือพรข้อไหนที่ปรารถนาต่อ ผู้ที่เป็นซานต้าก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการทุกๆท่านทุกๆคนเลยละกันนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในส่วนของไลฟ์สด part ต่อไปนะครับผมสำหรับในส่วนของ part เย็นวันนี้ก็คือไม่อยากอยู่นานกว่านี้นะครับเดี๋ยวอยู่นานกว่านี้โอกาสที่มันจะโดนบล็อกโดนแบนเนี่ยมันจะสูงมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในส่วนของไลฟ์สดรอบต่อไปแล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาพี่ๆไปก่อนเฮงปังๆทุกคนนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ